ถ้าทำได้คงทำแล้วนะครับแต่ว่าหลายฝ่ายก็เชื่อว่า ทำไม่ได้นะครับทีนี้แฟนคลับของท่านปูตินเยอะนะครับในเมืองไทยก็อาจจะเห็นต่างว่า
อืม ครับ
อาจ จะ ไม่น่าจะนะครับเป็นอย่างนั้นนะครับรัสเซียจะปิดฉากได้แต่จริงๆเนี่ยมันมี การวิเคราะห์มาตั้งแต่แรกนะครับว่าประธานาธิบดีปูติน คิดว่าเข้าไปยึดพื้นที่ในยูเครนคงใช้เวลาไม่กี่วัน นะครับและเป็นปฏิบัติการซึ่งจะรวดเร็วจะไม่บานปลายถึง2ปีกว่าแบบนี้ แล้วก็การบานปลายนี้ก็ทำให้เกิดปัญหาตามมาเต็มประเด็นแรกคือว่ารัสเซียสูญเสียเยอะนะครับพอสมควรถึงแม้ว่าตัวเลขก็ยังถกเถียงกันอยู่แต่ที่ชัดเจนก็คือกองเรือในทะเลบอลติกเราทราบดีว่าโดนโจมตีเยอะนะครับ แล้วก็พลเรือนก็เสียชีวิตนะครับทหารรัสเซียก็เสียชีวิตนะครับมากกว่าที่หลายฝ่ายประเมินไม่ได้ซ้ำ นะครับแล้วก็ความยุ่งยากในเรื่องของนานาชาติปิดล้อมคว่ำบาตรก็รุนแรงกว่าที่คิดถ้าไม่ได้จีนอินเดียหรือหลายประเทศช่วยไว้ก็ลำบากกว่านี้เยอะนะครับถึงแม้ว่าจะตั้งหลักได้ก็แต่ว่าประเทศเหล่านั้นก็ไม่กล้าออกหน้ามากนักในการช่วยรัสเซียนะครับแล้วก็ อะไรที่คิดว่าง่ายก็จะมีปัญหาตามมาอย่างเช่นเรื่องความพยายาม ก่อกบฏหรือรัฐประหารอย่างที่เราเห็นภายในรัสเซียก็มีความปั่นป่วนที่ต้องปลดผู้นำทางการทหารที่เป็นเพื่อนตัวเองด้วยแล้วก็เสียชีวิตไปอย่างที่เราเห็นนะครับ พวกกองกำลังอาสารับจ้างรบทั้งหลายนะครับทั้งหมดเหล่านี้เราเห็นชัดเจนความชัดกัน ทั้งหมดที่เกิดขึ้นและคราวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่นักวิเคราะห์ฝ่ายนี้นะครับก็บอกว่าเห็นไหม นะครับ จะปิดจ็อบเร็วๆเนี่ยก็ทำไม่ได้หรอกครับมันยืดเยื้อแน่ เห็นไหมจะว่าจะเอาชนะภายในเวลาไม่กี่วันก็ทำไม่ได้ยืดเยื้อมาจะ3ปีแล้ว นะครับเห็นไหมว่าจะไม่เสียชีวิตและที่สำคัญคือว่าเห็นไหมขีปนาวุธเนี่ยมันมาลงที่มอสโกได้แล้ว ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับโจมตีถึงมอสโกก็มีมาแล้วนะครับแล้วก็เข้ามาในพื้นที่ตอนนี้ก็ยึดพื้นที่ได้แล้วเพราะฉะนั้นสถานการณ์ก็ถือว่าไม่ได้ดีนักนะครับแต่ว่า แน่นอนนะครับหลายฝ่ายก็ไม่คิดว่าจะแพ้สงครามหรอกครับรัสเซีย มีกำลังวังชามากกว่าเยอะ นะครับถ้าตะวันตกไม่สนับสนุนยูเครนแบบนี้ก็เอาชนะได้เร็วอันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่ประธานาธิบดีปูตินอธิบายนะครับว่า มีต่างชาติ นะครับหนุนหลังอยู่เยอะมากนะครับก็เลยทำให้ความยืดเยื้อเพราะฉะนั้นจะปิดจ็อบจริงๆก็คงไม่ง่ายแต่ว่าใช่ครับคุณอีกครับก็คงจะใช้พลังซึ่งตอนนี้ก็ถือว่ามีเพิ่มขึ้นนะครับจัดการอย่างรุนแรงมากขึ้นอันนี้หลายคนกลัว ว่าการโต้ตอบของรัสเซียจะเต็มไปด้วยความ นะครับ รุนแรงเกรี้ยวกราด นะครับแล้วก็ทำให้ยูเครนลำบากไปมากกว่านี้อีกนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงครับน่าเป็นห่วง แล้วก็คงต้องดู นะครับว่าการกดดันให้เข้าสู่โต๊ะเจรจาจะเป็นยังไงแต่ว่ายากในช่วงนี้ไม่เหมือนตะวันออกกลางนะครับ สัปดาห์นี้มีการกดดันให้เจรจาเยอะเลยไม่ให้อิสราเอลเปิดศึกโดยตรงกับอิหร่านแต่ว่าของรัสเซียของยูเครนนี่ไม่ค่อยมี นะครับ
อืม
คงจะต้องหลังจาก
จริง
เลือกประธานาธิบดีไปแล้วนู่นนะครับของอเมริกัน นะครับ ตรงนี้ถึงจะมีน้ำหนักในการ เจรจานะครับเพราะว่าหลายฝ่ายก็ยังเชื่อนะครับทางฝั่งตะวันตกว่าให้รัสเซียเลือดไหลไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยดีครับ จนกว่าจะพร้อมเจรจาปีหน้านู้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นใช่ครับรัสเซียพยายามจะปิดจ็อบพยายามจะยึดพื้นที่แต่ว่าการเดินช้ามากครับถ้าดูที่ดอนบาสคาเคียฟนะครับช้าแต่ถึงช้าไงก็เดินอยู่ครับครับ